ทางย่าง โอ้โอ้โอ้ตาย ขนาดทางเดียว มันก็ โอ้ตาย ลมสิ ลม อืดชืด ตืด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  โอ้ย เมียย่างจะมีกับเมีย ตาย อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บอู้เพียงหัวเข่าเลยพุ่นนะคะ เพียงหัวเข่าเลยพุ่นนะ เฮ้ยเฮ้ยตืด ตืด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  โอ้ยเด็กน้อยเล่นเด็กน้อยออกมาเล่นหิมะ โอ้ยมาเล่นสโนว์ รถคันนี้คงออกไม่ได้แล้วนี่ ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่ ไม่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  โอ้ยใหญ่ๆ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ พาเขาลงรถ พาเขาลงรถ โอ้ยเย็น เย็นจ่อยๆเยอะ บนเสาไฟ ขาวไปเบิดเลย เบิ่งเด้อนี่ สิไปได้บ่นี่ อุ้ยอุ้ย ชิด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 